เอา กดยางลงหน่อยกดยางนอกลง เนี่ย แล้วดันขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้ใส่ข้างหน้าข้างหลังวะมิก
เดี๋ยวใส่แหวนมาก่อน
แหวนรู้จักแหวนนะ
เอาออกก่อนเอาออก
แหวนอันเนี้ย
นั่นแหละ แล้วใส่น็อตล็อกตัวหนึ่ง
โอ้เชี่ยวขาดเลย
ยากไหม เดี๋ยวจะบอกเทคนิคเอาหยุดก่อนมาดูไปน่าจะยาก เอาอันนั้นมาเลยกันยาง นายงัดตรงนี้ งัดไปเลย อย่างนี้ งัดไปเหยียบไว้เหยียบไว้เลย เหยียบเอาไว้แล้วเอายางในไปใส่สิ มันจะง่ายไหม ง่ายไหม เอาเหล็กกลับมาคืน อย่าให้กระเด็นมาเอาเหล็กออก แล้วนายเหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้ นี่ที่บอกง่ายไหม
ง่าย
เฮ้ยเหงื่อเห็นเหงื่อใครตกเมื่อกี้ฮะ เหงื่อใคร เหงื่ออะไรครับ เป็นงานหนักนะครับวันนี้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ความสำเร็จ
ไม่ใช่ความพยายาม <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> อย่าเพิ่งใส่เอาล้อมาใส่ก่อนดิ ใส่ไปเลย
อะไรวะ
ตรงนั้นนาย เดี๋ยวก่อนจะบอก ตอนถอดได้ดูไหม เอาลองใส่ลูกยางดูสิ ใส่ลูกยาง ใส่ไป
ไอ้เงี้ยนะ
เอาใหม่ ถอดออกมาตรงนั้นนี่
มันจะ มีลอกของมันนี่
เดี๋ยวจะบอกวิธีเอาคอยดูนะ ตอนถอดเราไม่ได้สังเกตอย่างนี้นะนายเนอะ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ นี่
อ๋อ
นั่นแหละอันนี้เราได้ถอดเรื่อยๆเดี๋ยวก็ จกกระเจ๊กเราก็ทำเองได้บ้าง อันยากก็เอามาชั่งเนาะ ใส่ไป บูทอยู่ไหม บูทในอยู่เลยเนาะ ใส่เลย นั่นแหละ ใส่ไป เดี๋ยวโซ่ นะครับขณะนี้ก็ 6:30 นะครับ เปิดแล้ว เอากลับคืนหน่อย มาพอ มือให้ถูกอันนั้นมันผิดแล้วนะเบอร์ 21มัน 19เอา 21ใช้จนได้เลยเนาะ
อันนี้19
ได้นู่นเอาหนาเอานี่อะไรเนี่ย นี่ 19มาเอาละ ข้างหน้าก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้โหสมส่วนสวยงาม เหลือโหลดเนาะเดี๋ยวค่อยมาโหลดหน้าโหลดหลังหน่อยเนาะ ข้างหลังใส่ตัวโหลดแล้วนะครับแต่ก็ต้องการตัวเยื้องใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้นายว่าตัวอะไรตัวดึงมาข้างหลังอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
หูเยื่อง
ไม่รู้จักเนาะ
เยื่องหู
นั่นแหละคือภาษา
เยื่อง
ที่เข้าใจกัน คือตัวที่ย้อยๆมาเนาะ
ครับ
แค่นี้ก็เข้าใจกัน ส่วนข้างหน้าก็จะโหลดสักนิ้วครึ่ง 125i คันนี้ก็จะสวยนะครับ รีเลย์นะเพิ่มรีเลย์นี่ เพิ่มรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับแบบแต่ง นี่นะครับไฟใหม่นะครับไม่ธรรมดานะครับ ชมพูนี่ ความจริงมันไม่ได้เสียแต่เราถอดไปถอดมาเลยช็อตเนาะ สวยงามครับ
ไอเกียร์
สีอะไรนี่
สีน้ำเงิน
ต่อไปสีเกียร์สอง
สีแดง
เอาเกียร์สามนี่
สีน้ำเงิน
เกียร์สี่ สีอะไรเกียร์สี่
สีแดง
สลับกันเนาะ ทำไมไม่ใส่ทุกสีเลย อันนี้ พอได้ยางเสร็จแล้วก็เหมาะสมนะครับสวยงาม ข้างหน้า 50/117 ข้างหลัง 60/90 นะครับ อะไรยังไม่ทันได้ติดเร็วมันกาวมันติดแล้ว
เหมือนอันนี้มันจะหนากว่านี้ ว่าเท่ากัน
เหมือนกันตัวเท่ากันแต่เปลี่ยนสีใหม่ มันก็รถสีดำมันก็ดูสวยอยู่ เรียบร้อย ฝีมือคนใส่ยางหลังก็สุดยอดนะครับ คนใส่ข้างหน้าก็สุดยอด ใครเหงื่อตกดังตุ๊บเมื่อกี้ <laughs> ใน โอเคครับ สวยไหมเจ้าของ ว่างยัง เทสเสียงท่อนะครับ หมาวิ่งหนีครับ ไปที่ไหน โดน <laughs> ตบหัวที่นั่น ได้ยังต้อง เอาโอเคครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ